สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการดูดสระพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันนี้เขาเรียกว่าด้ามดูดตะกอน ส่วนอันนู้นนู่นนู่นนู่นข้างในน้ำน่ะ เขาเรียกว่าหัวดูดตะกอน ไอ้เหี้ยหัวดูดตะกอนแม่งก็จะมี เนี่ย มีหัวส่วนหัวมัน ก็มีแปรงขยึกๆแล้วก็มีล้อ ที่มันหมุนหมุน เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีล้อ แล้วก็มีสาย ดูดตะกอน โน่นนะที่เขา สายจะยาวกี่เมตรสั้นก็ตามระยะของสระแล้วแต่ เวลาเขาดูดมันก็จะมีรูดูดตะกอนเนี่ย รูดูดแม่งก็จะมีหลายๆรูแล้วแต่ ไอ้เหี้ยคนดีไซน์ช่างหัวแม่มัน เวลา วัยรุ่นอยากจะดูดนะ ก็ดูด รูเดียวแล้วก็ไอ้รูที่เหลือวัยรุ่นก็ต้องปิดนะ ไม่งั้นแม่งดูดเข้าหลายรู <laughs> เดี๋ยวมันจะดูดไม่เข้า เนี่ยวิธีการดูดเนี่ย มึงก็ เอาสายเนี่ย เอาหัว สายข้างหนึ่ง หัวข้างหนึ่ง ไปใส่ หัวดูด แล้วก็ วัยรุ่นก็เอา อีก หัวหนึ่ง มายัดรูดูด โอ้ยเจอกระนุย เนี่ย มึงก็ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อน มา เสร็จแล้วก็ ไปเปิดมอเตอร์ปั๊ม เดี๋ยวการเปิดมอเตอร์เดี๋ยว EP 2 EP นี้มึงรู้แค่นี้พอ อย่ารู้มาก